เราได้โค้ดไปที่เรียบร้อยแล้วก็ทำเหมือนเดิม copy เปิด draw.io คลิกที่ว่างๆ กดจัดเรียง แทรก รูปร่าง ไม่ใช่ให้รูปร่าง จัดเรียง แทรก การตั้งค่าสูงสุด PlantUML copy แปะ ปึ้ง โอเค มา สวัสดีครับทุกคน ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ ChatGPT เพื่อสร้าง Diagram ด้วย PlantUML กันครับสำหรับผู้ที่ไม่รู้จัก PlantUML มันคือภาษาที่ใช้สร้าง Diagram ที่ใช้งานง่ายและสามารถใช้งานร่วมกับ ChatGPT ได้เป็นอย่างดีครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมเลยนั่นก็คือ ChatGPT และเว็บ draw.io ต่อไปนี้เมื่อเรารับรู้ถึงข้อมูล เครื่องมือ และองค์ความรู้พื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาลงมือทำกันเลย เริ่มต้นผมจะทดลองขอให้เขาช่วยสร้าง Use CaseDiagram ของระบบซื้อขายของออนไลน์ โดยส่งข้อมูล โดยส่งออกข้อมูลเป็น PlantUML ให้หน่อย แล้วก็กดทดลองดูครับ มาดูกันว่าเขาจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง โดยระหว่างที่เราจะรอกัน เราลองมาดูกันก่อนว่าสิ่งที่เราเมื่อเราได้ข้อมูลของ PlantUML ดังต่อไปนี้แล้ว ให้เราทำการ copy code แล้วเราก็มายังหน้าของตัว draw.io เมื่อทุกท่านเปิดตัว draw.io ไปที่เรียบร้อยให้ทุกท่านกดปุ่มจัดเรียง แทรก การตั้งค่าสูงสุด PlantUML แล้วก็ให้ลบ แล้วก็แทนที่ค่าของโค้ดทั้งหมดลงไปได้เลย แล้วเราก็กดแทรก ถ้าผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ทุกท่านไม่ต้องตกใจ ก็ให้ทุกท่านบอก ChatGPT ว่ามัน error นะ error ที่บรรทัด from string 6 บอกเขาไปอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะทำการปรับแก้มาให้เราใหม่อีก เมื่อเขา generate โค้ดมาให้เราใหม่ ก็ให้เราทำการ copy code แล้วก็ไปแปะที่เดิม วิธีนี้เราจะสามารถดับเบิลคลิกตรงจุดที่มันเสียก็ได้แล้วก็ลองดับเบิลคลิก แล้วเราก็แทนค่าโค้ดไปใหม่เลย แล้วเราก็ลองกด run ดู ลองดูผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้า error อีกที่แท็ก string 6 อีก แล้วก็พิมพ์อีก เรามาลองดูกันใหม่ เมื่อเราได้โค้ดไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาโค้ดใหม่มาแปะได้เลย แล้วเราก็ลองกด run ดู ถ้า error อีก แล้วก็พิมพ์เข้าไปอีก ในที่นี้บอก error บรรทัดที่ 25 แล้วก็ลองบอกเขาดู ก็ทุกคนไม่ต้องตกใจ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ <coughs> การที่สั่งแล้วมี error อย่างนี้ ก็เมื่อมี error เราก็แค่บอกเขา แล้วก็แจ้งให้เขาทำให้ใหม่ แล้วมาลองดูอีกครั้งหนึ่งดูซิ error จะหายไปยัง ซึม error ก็หายไปแล้วเนาะ ก็ผลลัพธ์ของการทำ use case ก็จะประมาณนี้ ต่อมา ถ้าเราอยากทำอย่างอื่นล่ะ นอกจาก use case อย่างเช่นผมจะสมมุติ ผมจะขอเขาทำตัว sequence diagram sequence ช่วยสุ่ม ไม่ใช่สิ ถ้า ต้องการสร้าง sequence diagram ในระบบนี้จะต้องสร้างกี่ส่วนขอดูหัวข้อ ในระหว่างรอเราก็มาเตรียมสร้าง sequence diagram กันต่อเลย ก็คือผมก็จะพิมพ์คำถามเดิมเลย ช่วยสร้าง sequence diagram ของหัวข้อที่เขากำหนดมาให้อย่างเช่นผม product selection ของ product selection โดยส่งออกข้อมูลเป็น PlantUML ให้หน่อย ขอเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้ระบบประมวลผลพิมพ์ข้อความออกมาได้เร็วขึ้นนั่นเอง ก็เลยแนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษเนาะส่งออกข้อมูล ก็คือก่อนที่ผมจะกด run ผมจะสรุปสิ่งที่ผมทำอยู่ก็คือ การที่เราจะทำพวกแบบ use case หรือทำ sequence หรือ diagram ต่างๆอ่ะ ในบางระบบอ่ะมันมีหลายอันเนาะ มีหลายหัวข้ออยู่ในนั้น เราก็เลยต้องแบบถาม ChatGPT ก่อนว่า เฮ้ยในระบบเนี้ยมันมีกี่หัวข้อเนาะที่สามารถทำออกมาได้ แล้วเราก็ต้องเลือกทำทีละหัวข้อ มันไม่สามารถแบบทำทีเดียวออกมาหมดทั้งระบบได้อ่ะ นี่คือแนวคิดในการใช้งาน ChatGPT เพื่อสร้าง diagram อ่ะ เรียบร้อย ต่อมาจะ enter เลยอ่ะ ช่วยสร้าง sequence diagram ของหัวข้อ product selection โดยส่งออกข้อมูลเป็น PlantUML ให้หน่อยอ่ะ แล้วก็รอ เมื่อเขาทำการเอาโค้ดออกมาให้เราแล้ว เราก็ลองทำเหมือนเดิมเลย คลิกที่กระดาษเปล่าๆ จัดเรียง แทรก เลื่อนมาที่การตั้งค่าสูงสุด แล้วก็ PlantUML Copy Code วางโค้ด แปะ ตึ้ง เสร็จ มาละ หัวข้อไว้ นิดนึง นิดนึง การผมลืมเองไม่ได้มีอะไร ต่อมา ผมจะถามเขาใหม่ สมมุติ เราทำ Use CaseDiagram แล้ว ทำ sequence diagram แล้ว ต่อมา เราลองทำถ้า ER diagram บ้าง ER diagram ในระบบนี้กี่หัวข้อ และ ขอเป็นภาษาอังกฤษ <coughs> ก็เขา list มาละ customer ระหว่างที่เขากำลังทำ ผมก็ก๊อป prompt มาเลยเหมือนเดิม โดยสร้าง ER diagram ER diagram ของหัวข้อ customer ให้หน่อย แปลงเป็น PlantUML ขอเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ระหว่างรอ เมื่อเขา run ทุกอย่างไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะลอง prompt ต่อไปเลยช่วยสร้าง ER diagram โดยผมจะเลือกหัวข้อเป็น customer ลองดู เมื่อเราได้โค้ดไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำเหมือนเดิม copy เปิด draw.io คลิกที่ว่างๆ กดจัดเรียง แทรก รูปร่าง ไม่ใช่ให้รูปร่าง จัดเรียง แทรก การตั้งค่าสูงสุด PlantUML copy แปะ ปึ้ง โอเค มา เราก็จะได้ตัวของหัวข้อ ER diagram หัวข้อตรงนี้มาที่เรียบร้อย ก็ซึ่งตรงนี้เราสามารถพิมพ์คุยกับเขาว่าขอเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างในระบบได้ นี้แล้วแต่ทุกท่านจะ create ขึ้นมาเลย ก็จะขอจบตัวอย่างการรีวิว การใช้ ตัวของ UML Plant แต่เพียงเท่านี้ สรุปวันนี้เราก็ได้รู้วิธีการสร้าง diagram ต่างๆ โดยใช้ ChatGPT เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน หวังว่ามันจะช่วยให้การทำงานหรือการใช้ชีวิตของทุกท่านสะดวกขึ้น ไว้เจอกันในโอกาสหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ